สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับ ผู้รักหมู่พฤกษานานาพันธุ์ผู้รักสีเขียว หัวใจเดียวกัน <laughs> ก็คือช่องนี้เป็นช่องที่เกี่ยวกับไม้ประดับดอกไม้ ไม้กินได้ พืชผักต่างๆ ที่เป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์ ผมก็จะมาเล่าพี่น้องฟังนะครับ แล้วก็มีอีกช่องหนึ่งที่เป็นไม้เศรษฐกิจไม้ยืนต้นนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ พี่น้องจะกดติดตามช่องนี้ก็ได้อีกช่องหนึ่งก็ได้ชื่อช่องไม้แปลกนะครับ วันนี้นะครับภาพประกอบ ผมถ่ายมาจากสุริยาแลนด์ผมยังอยู่ที่สุริยาแลนด์ เป็นคนสวนอยู่ที่นี่เหมือนเดิมมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งแล้วที่นี่ <laughs> ได้ถ่ายดอกไม้พี่น้องดูเรื่อยๆเดี๋ยวดอกไม้มันออกดอกเยอะๆก่อนนะครับ เป็นดอกไม้แปลกๆดอกไม้ประหลาดประหลาดเดี๋ยวจะถ่ายพี่น้องได้ชื่นชมนะครับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง ต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับถือว่าเป็นสมุนไพรด้วยเป็นพืชผักด้วย เป็นไม้ประดับด้วยเป็นผลไม้ด้วย <laughs> ทำไมมันเยอะเหลือเกินอยู่ในต้นเดียวกันนะครับ ต้นไม้ชนิดนี้นะครับ ก็จัดว่าผมว่าทุกคนรู้จักในประเทศไทยถ้าใครไม่รู้จัก ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับรู้จักผมว่ารู้จักทุกคนเลยแหละนะครับต้นไม้ชนิดนี้อย่างที่พี่น้องเห็นในภาพนะครับต้นไม้ที่จะเล่าเติมความรู้ให้กันในวันนี้นะครับเขาเรียกว่าต้นมะขามนะครับแหมพี่น้อง ว้ายมะขามรู้ดีมาเล่าทำไม <laughs> ผมจะเล่าเรื่อง มะขาม เอามาทำรั้วบ้านนะครับเป็นไม้ประดับเอามาปลูกเป็นแนวรั้วบ้านมันสวยงามมันไม่มีหนามมันใบมันกินได้นะครับหรือถ้าปล่อยไว้ต้นใหญ่ๆ ก็มีลูกกินได้มีประโยชน์คือมะขามเนี่ย มันมีประโยชน์ตั้งแต่รากมันนะยันยอดมันนะ ต้นมันลูกมันใบมันนะครับมีประโยชน์ทั้งหมดทั้งเป็นผลไม้ด้วยเป็นพืชผักด้วยเป็นสมุนไพรด้วยนะครับที่เด็ดที่สุดนะครับมะขามผมจะพูดให้ฟัง อย่างที่พี่น้องเห็นในภาพนะครับ โอ้โห เวลาเอาใบอ่อนๆมันใส่แกงไก่นะครับต้มไก่ใส่ใบมะขามหรือว่าแกงปลาเนี่ย พี่น้องทราบไหมว่ามัน อร่อยอ่ะมันอร่อยมากๆนะครับ มันหอมมันแบบมันดับกลิ่นมัน แหม น้ำลายไหลกลืนน้ำลายก่อนสักเอื้อก่อนนะครับ คือมีประโยชน์มากนะครับมะขามเนี่ย เป็นเขาเรียกว่าเป็นทั้งสมุนไพรเป็นทั้งเครื่องแกงประจำบ้านอย่างนี้ดีกว่านะครับ ที่สุริยาแลนด์นี่เขาขายผัดไทยใช่ไหมครับผัดไทยที่ดังมาก และอร่อยมากนะครับ ใช้น้ำมะขามเปียกมะขามเปรี้ยวเนี่ยครับ เป็นสูตรในการทำน้ำผัดไทยพี่น้องทราบไหมว่าอร่อยมากๆนะครับ ตั้งแต่โบราณโบราณแล้วนะครับ สำหรับมะขาม มันกินได้ตั้งแต่รากมันก็เป็นพวกยาพวกอะไรนะครับต้นมันกินได้ไหม <laughs> กินได้ถ้าพี่น้องจะกินนะครับ <laughs> มันไม่มีพิษมีภัยอะไรที่เขาไปทำเขียงไงนะครับเวลาขี้ไม้ขี้อะไรมันติดเขียงขึ้นมามันปนกับอาหารนิดๆหน่อยๆกินก็ไม่เป็นไรนะครับมันเป็นสมุนไพรนะครับมะขาม ก็โดดเด่นที่สุดก็คือเป็นเครื่องแกงปรุงอาหารนะครับกิน ลูกมันก็เอามาดองเอากินสุกกินเปรี้ยวกินหวานมะขามหวานก็กินหวานนะครับเม็ดมันก็กินได้ <laughs> โอ้คั่วกินอย่างมัน นะครับมะขามมีประโยชน์มากๆนะครับเดี๋ยวผมเล่านิดนึงนะครับมะขามเนี่ยถิ่นกำเนิดมาจากที่ไหนนะครับมะขามที่จริงมันเป็นต้นไม้ที่มาถิ่นกำเนิดมาจากแถวแอฟริกานะครับแต่ว่าบ้านเรามันก็ปลูกกันมาตั้งแต่ไม่รู้หลายชั่วอายุคนแล้วนะครับคือมะขามเนี่ยมันปลูกได้ทั่วประเทศปลูกได้ทั่วโลกทุกที่ในโลกเรายกเว้น ที่ที่มันมีหิมะตก มะขามมีกี่สายพันธุ์ ก็พี่น้องจำง่ายๆกันแล้วกันนะครับมะขามเอามะขามเปรี้ยวกับมะขามหวานกันแล้วกัน ไม่รู้มันสายพันธุ์อะไรมั่งนะครับมะขามเทศมะขามอะไรสารพัดนะครับมะขามป้อมมะขามยักษ์มะขามโอ้สารพัดมะขามแต่ที่ พี่น้องแล้วก็ชาวบ้านทั่วๆไปรู้จักก็คือมะขามหวานกับมะขามเปรี้ยวนี่แหละนะครับ พี่น้องจะปลูกมะขามหวานหรือมะขามเปรี้ยวก็ได้คุณสมบัติคล้ายกันนะครับใบมันเปรี้ยวเหมือนกัน <laughs> แต่มะขามป้อมใบไม่เปรี้ยวนะครับมะขามป้อมใบมันฝาดนะครับมันใบมันคล้ายๆมะขามเลยมะขามป้อมนะครับแต่ลูกมันมีประโยชน์เหมือนกันผมเคยทำเรื่องมะขามป้อมเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ก็แล้วกันนะครับ มะขามเปรี้ยวนะครับก็ปลูกได้ทั่วประเทศปลูกได้ทุกที่ในประเทศไทยนะครับดินยังไงก็ปลูกได้ดินจะเร็วแค่ไหนดินจะฉ่ำแค่ไหนอะไรปลูกได้หมดนะครับคือมันปลูกได้ทุกที่ตามทุ่งนาตามคันนาตามอะไรปลูกได้หมดพี่น้องคงจะทราบดีนะครับมะขามเป็นไม้เนื้อแข็งหรือเนื้ออ่อน เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับแต่ว่าผุง่าย ถ้าเราตัดแล้วทิ้งไว้เอาไปทำบ้านเรือนได้ไหมได้แต่ว่าพี่น้องต้องเอาไว้ในร่มนะครับ เอาไว้ในร่มคือเอาตากแดดไม่ได้เอาอยู่กลางแจ้งไม่ได้มันผุง่าย ไม่รู้มันเป็นยังไงมะขามมันแข็งนะครับ ตอนที่มันยังสดๆอยู่เนี่ยมันแข็งมากแต่พอมันโดนน้ำโดนลมอะไรมากๆมันผุ มันก็แปลกเหมือนกันนะครับ ก็ใช้ทำบ้านเรือนอะไรก็ไม่ค่อยดี แต่ ใช้ได้เฉพาะภายในเอางี้ดีกว่า โดนน้ำโดนส่วนที่เป็นข้างนอกไม่ค่อยดีนะครับ แต่ส่วนมากมะขามเขาเอามาทำเขียง พี่น้องคงรู้จักเขียงนะ เขียงในจำนวนไม้ทุกชนิดในประเทศไทยเนี่ยไม้มะขามทำเขียงดีที่สุด เพราะว่าเวลาเราสับเนี่ยเหมือนว่ามันไม่มีขี้ไม้ขึ้นมา ไม้มะขามเนี่ย ถ้าเกิดเราสับลาบสับอะไรถ้าใช้ไม้ชนิดอื่นเนี่ยขี้ไม้มันจะขึ้นมาเดี๋ยวเราจะกินขี้ไม้ติดคอไปด้วยนะครับ ไม้มะขามดีที่สุดนะครับในการทำเขียงนะครับ ถ้าพี่น้องจะปลูกเป็นแนวรั้วปลูกมะขามอะไรมะขามอะไรก็ได้ พี่น้องปลูกมะขามหวานก็ได้มะขามเปรี้ยวก็ได้มะขามกิโลหนึ่งแพงนะครับ ถ้าเป็นต้นใหญ่ๆถ้าเป็นลูกมันเนี่ยเขามาทำ อาหารทำอะไรต่างๆกิโลละเป็นร้อยนะครับมะขามเปรี้ยว แต่ว่ามะขามหวานเนี่ย มันปลูกได้เฉพาะเขตทางภาคเหนือทางเพชรบูรณ์ทางเลยทางอะไรทางนู้นนะครับ แต่ว่าถ้าปลูกในเขต ร้อนชื้นฝั่งนี้คือฝั่ง ใต้โคราชลงมาเนี่ยภาคอีสานภาคอะไรเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มะขามหวานมันจะคล้ายๆว่ามันชอบเป็นลาลาขาวๆ อากาศมันไม่ค่อยได้คือมันร้อนไง แต่ถ้าเป็นทางภาคเหนือขึ้นไปปลูกมะขามหวานดีนะครับ แต่มะขามที่เราจะปลูกเป็นแนวรั้วนี้นะครับ มันก็ปลูกได้เลย มันมีประโยชน์นะครับ มันมีประโยชน์ปลูกแล้วมันหนึ่งมันไม่มีหนามสอง มันกินได้นะครับ อย่างที่พี่น้องเห็นภาพเนี่ยครับก็คือเอามาใส่ต้มไก่ใส่ต้มปลาใส่อะไร คือมะขามเนี่ยมันเป็นสมุนไพรที่ มันมีสรรพคุณทางสมุนไพร มันมีวิตามินซี มี สารพัดอยู่ในมะขามทั้งใบมันทั้งเนื้อมะขามนะครับ มีเยอะมากพี่น้อง หาข้อมูลเพิ่มเติมเอาก็แล้วกัน เดี๋ยวผมเล่ามันจะยาว 50 นาทีนะครับ แหม พูดไปพูดมาทำไมเปรี้ยวปากนะครับ มะขามนะครับก็เป็นไม้ยืนต้นผลัดใบในหน้าแล้งนะครับ ถ้าเราไม่อยากให้มะขามผลัดใบเราทำยังไงก็รดน้ำมันบ่อยๆนะครับ ถ้าอยากให้มันแตกยอดอ่อนบ่อยๆผมบอกพี่น้องเลยพี่น้องรูดใบแก่มันทิ้งแล้วก็รดน้ำแล้วมันก็จะแตกอยู่ทั้งปีทั้งชาตินะครับ หน้าแล้งมันก็แตกนะครับ ถ้าเรารดน้ำมันนะครับ แต่มะขามเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายมาก เกิดง่ายมากแล้วก็ตายยากมากนะครับ ถ้าพี่น้องปลูกเป็นแนวรั้วตัดแต่งดีๆ มันจะสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูภาพเคลื่อนไหว นะครับ ที่ผมไปถ่ายมาที่แห่งหนึ่งที่ร้านกาแฟที่เป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่เขาปลูกไว้นะครับ สวยงามมากๆนะครับ ไปกี่รอบกี่รอบเขาก็ เขียวอยู่แต่เขาเวลามันแก่เขาก็รูดใบทิ้งแล้วก็แตกใบใหม่ มันก็จะสวยงามตลอดตัดแต่งกิ่งดีๆนะครับ เดินไปรอบไหนก็เปรี้ยวปากทุกทีนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดู รั้วมะขามนะครับ เดี๋ยวผม แนะนำพี่น้องเรื่องการปลูกก็แล้วกันนะครับ ง่ายๆนะครับ การปลูกรั้วมะขามนี่แหละนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ นี่คือมะขามเม็ดมะขามนะครับเอาไปคั่วกินโอ้ยังมันนะครับตอนเป็นเด็กเอาไปดีดกัน เอาไปดีดลงหลุมกันนะครับเนี่ยเวลาปลูกก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับโรยไปเลยนะครับโรยไปเลยแล้วก็เอาดินกลบนะครับ ไม่ต้องท่องคาถาไม่ต้องอะไรทั้งนั้นเนี่ยโรยแล้วก็เอาดินกลบแล้วก็รดน้ำทิ้งไว้นะครับ 2-3 วันรดทีก็ได้ไม่ต้องรดทุกวันก็ได้ครับเดี๋ยวมันขึ้นเองเกิดง่ายนะครับ หรือว่าพี่น้องจะ ปลูก เป็นแบบสลับฟันปลาก็ได้ นะครับ สลับก็คือทะแยงไปทะแยงมาก็ได้เวลามันโตแล้วเอาขัดกันมันก็จะสวยเนี่ยครับ ใส่เม็ดเดียวก็ได้มันก็เกิดแต่ว่าเพื่อความ ชัวร์ก็2เม็ดก็ได้นะครับสลับฟันปลาก็ได้เป็นแนวรั้วนะครับเนี่ยวางไว้เฉยๆไม่มีอะไรไม่ต้องยุ่งยากนะครับเนี่ยใส่สัก2เม็ดก็ได้ เดี๋ยวถ้ามันขึ้นมามันเบียดกันเยอะก็ถอนทิ้งก็ได้นะครับให้มันโตก่อน นี่ สลับฟันปลาแล้วก็เอาดินกลบนะครับ นะ คือสลับฟันปลาเพื่อที่จะให้มันขัดกันนะเอาไว้ให้มันขัดกัน เวลามันโตขึ้นมานะครับห่างสัก คืบหนึ่งก็ได้นะครับห่างสักคืบหนึ่งก็ได้ ไม่ต้องถี่มากหรือว่าจะ สัก ถี่แค่ไหนก็ได้เอางี้ดีกว่าตามเห็นสมควรกันแล้วกัน นะครับไม่ต้องห่างมาก หรือว่าจะโรยแบบเป็นแนวรั้วตรงๆเลยก็ได้นะครับโรยแบบนี้นะครับเนี่ย โรยแบบเป็นแนวแบบนี้เลยเนี่ย รั้วอยู่ตรงไหนเขตอยู่ตรงไหนพี่น้องโรยไปเลยแบบเนี้ยแล้วเอาดินกลบเนี่ย โรยทีๆแบบนี้ก็ได้นะครับรั้วมะขามเนี่ย แล้วก็เอาดินกลบแค่นั้นเองแล้วก็รดน้ำ2 วันรดทีนึง ก่อนที่มันจะขึ้นนะครับช่วงตอนมันต้นเล็กๆก็รดน้ำก่อนนะครับ 2-3 วันรดทีก็ได้ไม่ต้องรดทุกวันก็ได้นะครับเดี๋ยวมันเกิด เดี๋ยวเราไปดูรั้วมะขามที่เขาปลูกไว้นะครับว่าแนวมันสวยขนาดไหนนะครับอยู่ที่ ร้านแห่งหนึ่งนะครับ เป็นร้าน กาแฟด้วยแล้วก็เป็นที่ล้างรถด้วยนะครับชื่อร้าน ดาวานี่คอฟฟี่นะครับหรือว่ากระท่อมตายายที่เขาล้างรถด้วยอยู่ที่อำเภอสัตหีบนะครับอยู่ที่สัตหีบเดี๋ยวผมขึ้นที่อยู่ไว้ก็แล้วกันถ้าพี่น้องอยากมาดูอยู่แถวๆนี้ก็แวะมาดูได้นะครับมาล้างรถมาทานกาแฟก็ได้ที่นี่กาแฟเขาอร่อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เนี่ยครับรั้ว มะขาม <laughs> รั้วมะขามต้นมะขามนะครับ เขาเอาไม้ไผ่แนบไว้ นะครับเนี่ย ปลูกห่างประมาณคืบหนึ่งเนี่ยครับ เนี่ย เอาไม้ไผ่แนบเพื่อที่จะให้มันต้นมันตรงนะครับ พี่น้องอาจจะสงสัยว่ามะขามนี่เขาปลูกกี่ปีประมาณ8 ปี 8-10 ปีนะครับทำไมต้นมันเล็ก เพราะว่า คือ เขาตัดบ่อย คล้ายๆว่าต้นไม้ทุกชนิดเนี่ยเวลาเราตัดแต่งกิ่งบ่อยๆมันก็จะเล็กแล้วก็ปลูกถี่ด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นรั้วไม่ได้ปล่อยให้มันต้นโตนะครับ คือถ้าเราอยากกินยอดมะขามสมมุติหน้าแล้งนะใช่ไหมครับเราก็เว้น รูดใบมันออกแล้วก็เว้นไว้ไม่ต้องรูดออกทั้งหมดคือเป็นช่วงๆก็ได้นะครับมันจะได้สวย คือสมมติว่าเราจะรูดใบออกสัก2 วา นะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันแตกใบใหม่และอีกที่หนึ่งมันก็จะเขียวอยู่มันก็จะสวยอยู่อย่างนี้ตลอดนะครับ เพราะมันแตกปุ๊บเราจะกินอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็มารูดอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับรูดใบให้ใบมันออกแล้วก็รดน้ำมันก็จะแตกมันก็จะสวยแบบนี้นะครับ แตกเป็นแนว อันนี้เขาเอาไม้ไผ่แนบไว้ อันนี้ต้น ตะลิงปิง นะครับ <laughs> เปรี้ยวเหมือนกันเปรี้ยวเหมือนมะขามเหมือนกันนะครับ อยู่ใกล้ๆกับรั้วมะขามเนี่ย มะขามนี่เป็นไม้ประดับด้วยนะครับถ้าเราแต่งพุ่มดีๆนะครับมันก็จะ เป็นพุ่มสวยด้วยนะครับ ผมว่าพี่น้องคงเคยเห็นตามวัดตามอะไรที่เขาแต่งเป็นพุ่มๆนะครับ เนี่ยครับ ถ้าจะปลูกเป็นรั้วอันนี้เขารูดใบออกแล้วกำลังแตกใหม่เนี่ยถนนอยู่ฝั่งนู้นพี่น้องเห็นไหม เป็นพรางตาดีกันฝุ่นนะครับ แล้วก็ยังได้ประโยชน์จาก ยอดมันนี่แหละ นะครับ ก็ถือว่าเป็นของที่ปลูกง่ายตายยากนะครับมะขาม ถ้าจะปล่อยให้ต้นใหญ่ๆก็ปล่อยได้นะครับแต่มันไม่สวยเขาก็เลยตัดแต่งกิ่งบ่อย คือมะขามเนี่ยหรือว่าไม้ชนิดอื่นเนี่ยรากไปถึงไหนใบมันไปถึงนั่นถ้าเราควบคุมบ่อยๆมันก็จะคล้ายบอนไซนะครับ มันก็จะไม่โตมันก็จะ เป็นทรงพุ่มนะครับ โอ้ตะลิงปิงกับมะขามนี่ดกเหมือนกันนะครับ เนี่ยอยู่ที่กระท่อมตายายหรือว่า เป็นร้านกาแฟนะครับที่รู้จักกับพี่เขาก็เลยมาถ่าย เขาก็ปลูกไว้ข้างถนนนะครับ ข้างถนนนี่เป็นทางเข้าเดี๋ยวพาไปดูร้านกาแฟนิดนึงนะครับ โอ้ตะลิงปิงเขาก็ปลูกไว้หลายต้นเลยนะครับมันก็สวยดีนะผมว่าเป็นไม้ประดับด้วยนอกจากมะขามแล้ว เปรี้ยวเหมือนกันนะครับ โอ้ไม่ได้เอาเกลือมาด้วย <laughs> อันนี้เป็นร้านกาแฟ เดี๋ยว ถ่ายร้านกาแฟให้พี่เขาหน่อยโฆษณาให้เขาหน่อย นะครับร้านกาแฟด้านหลังเขาจะเป็นที่ล้างรถนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ที่เขาปลูกนะครับพี่ชูชาตินะครับ แกก็อยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวไปคุยแกว่าแกทำไมถึงปลูกมะขามเป็นรั้วนะครับ ไปคุยกับแกนิดนึงนะครับ
รั้วถามว่ารั้วมะขามนี่ยังไงเป็นไอ เป็นก็คือ เป็นผักในสวนครัว เป็นผักในสวนครัวเราเนี่ยพอแก ตัดแตกแกตัดแตก1 อาทิตย์ได้กินและ การที่มียาวๆแล้วก็แบ่งครึ่งหนึ่งสมมติว่ามี6 เม็ด3 เม็ดนี้เราก็ตัด ตัดพอตัดปุ๊บ พออันนี้ได้อาทิตย์หนึ่งก็สามารถจะเป็นใบอ่อนนะแกงก็ได้ทำอะไรก็ได้แล้วก็พออันนี้เริ่มแก่เราก็ไปตัดทางนู้นอีกมันก็จะเป็นระบบหมุนเวียนมีกินได้ทั้งปี ต้มปลาต้มอะไรอร่อยหมด
แล้วมันกันขโมยได้ไหม มันสวยงามมันมีอะไรประโยชน์ยังไงอีก
ถามว่าการขโมยอ่ะต่อให้มีลวดหนามรั้วขโมยก็ปีนขึ้นได้
<laughs>
แต่อันนี้เพื่อ มัน ถามว่าสวยงามไหมบางทีคำว่ามะขามไม่ได้สวยงามมันมะขามมันก็เป็น ส่วนพืชในสวนครัวเรามันตั้งแต่โบราณนะแล้วก็หากก็ปลูกที เราเอาไม้นาบ มันก็กันหมากันอะไรได้มันออกไม่ได้มันแน่นไง มันเป็นไม้ยืนต้นที่แข็งมากและเหนียว
เอาทำไมไม่ปลูกไม้ชนิดอื่นทำไมต้องปลูกมะขาม <laughs>
ปลูกไผ่ก็ได้กินปลูกมาปิงก็ได้กินลูก แต่ถามว่าปลูกหูฟาง ฝากแต่ใบแห้งไม่ได้กินอะไร <laughs> แต่หญ้าไม่ต้องปลูกขึ้นโดยธรรมชาติ <laughs> นึกออกไหม ปลูกต้นไม้ก็ได้ดอกไง
อ่า
แค่นั้นเอง รูดหางเบี้ยมึงเนี่ยมันก็จะปั่นใบร่วงไปเลยไงพอปั่นใบร่วงปุ๊บเดี๋ยวมันก็แตกใบอ่อนเนี่ย
อืม อืม
ทางนู้นเนี่ยตัดมันก็แตกใบอ่อนตลอดเลย
อืม
เนี่ยนี่เพิ่งอยากใช้ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยแตกพอตัดมันก็แตก นี่ทางนี้ไม่ได้ตัดนี่ตัดไปนานแล้วเนี่ยธรรมดาตัดได้แล้วเนี่ย สามารถเอาไปกินได้เลยเนี่ยนี่มันก็เริ่มแก่แล้วไงเนี่ยอย่างต้มปลาต้มอะไรเนี่ยต้มปลา
อืม
ต้มหมู แกงส้มได้ทั้งนั้นแกงหอยนางรมอร่อยสุดๆ จริงมันก็มีไปถึงนู่นเลยไงตอนทำร้านดึงออก
เอา
ทำร้านดึงออก ลากมันลงนี่โอ้ยนี่ กว่าจะได้ขนาดนี้ก็ไม่ใช่ย่อยนะเนี่ยขนาด2 ปีเนี่ยได้แค่เนี้ย
อืม
เนี่ยผมใช้เม็ดปลูกเนี่ย2 ปีนะเนี่ยนี่ลอยมา2 ปีแล้วช่วงนี้ตอนนั้นมันขาด อะไรที่เป็นชุดแรก แต่ตอนเนี้ย
คุยกับพี่เขาแล้วมาดูโอ้เขาปลูก
เนี่ยมาไม่เห็นตำราธรรมดา
พวกไม้กระจุกกระจิกนะครับ ไว้หน้าร้านไว้โชว์สวยดีเหมือนกัน โอ้พวกนี้ไม่ต้องรดน้ำเยอะนะครับ ปลูกไว้ข้างๆร้านกาแฟแกนั่นแหละนะครับของลูกชายแก ในภายใน ร้านกาแฟนะครับแต่วันนี้คอฟฟี่ถ้าพี่น้องมาล้างรถมาอะไรก็มันทานกาแฟได้นะครับอยู่ที่สัตหีบนะครับ เปิด8 โมงปิด2 ทุ่มโอ้ปิดดึกเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นกระเทียมดำที่นี่พี่เขาทำกระเทียมดำด้วยนะครับกระเทียมดำ ของญี่ปุ่นนะครับเขาได้สูตรมาจากคนญี่ปุ่นแล้วทำแบบ กระเทียมนี่มันจะแบบ ละลายไขมันในเส้นเลือดเบาหวานอะไรเงี้ยนะครับเป็นดีนะครับดี นี่ภายนอกร้านกาแฟแก ก็สวยปลูกต้น อันนี้พวงครามเป็นซุ้ม กำลังออกดอก พวงคามผมเคยทำคลิปนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ก็ได้ถ้าพี่น้องอยากปลูกนะครับ รอบๆร้านกาแฟเขาก็ปลูกพวก ไม้ที่มันบังแดดนะครับ บังแดดแล้วก็เป็นพวกสมุนไพรพวกชะพูพวกอะไรต่างๆก็มีไม้ประดับบ้าง ครับ ทางขึ้น ร้านกาแฟเนี่ยด้านหลังไปที่ล้างรถนะครับ ใครมาล้างรถก็มานั่งทานกาแฟมา ดู ไม้ ประดับต่างๆนะครับ เนี่ยทางขึ้น ร้านไม่ใหญ่นะครับแต่กระทัดรัดน่ารักดี ก็จะมีพวก ลงพวกเฟิร์นพวกอะไรต่างๆที่เขามาติดไว้นะครับ โอ้พวงคามกำลังออกดอกทำซุ้มให้มัน ก็ร่มรื่นดีนะครับ นี่ โอ้นี่เขาเอาเกาะต้นมะม่วงไว้ พวกกล้วยไม้พวกอะไรต่างๆ แต่พี่น้องจะ ดูเป็นไอเดียไปปลูกที่บ้านก็ได้นะครับเนี่ยเขาก็แต่งสวยเหมือนกัน ธรรมชาติอยู่ติดถนนสุขุมวิทนะครับ อยู่เลยบางเสร่มานิดนึงอยู่ซ้ายมือ ชื่อ ดาวาเน่คอฟฟี่นะครับหรือว่ากระท่อมตายายที่ล้างรถเขา ชื่อร้านกระท่อมตายายนะครับ ถ่ายเห็นด้านนอก เขาก็ทำเป็นร้านกาแฟธรรมดาเนี่ยครับ แต่ว่าปลูก ต้นไม้ปลูกไม้ประดับด้านล่างบางๆมันก็สวยดีนะครับ นี่ พวกปลงพวกเฟิร์นพวกของกินก็มีนะครับ อันนี้เป็นอะไรเป็นเตย ต้นเตยใบเตย ก็ร่มรื่นน่านั่งนะครับ ก็ถ่ายพี่น้องดูนะครับ เป็นการ เติมความรู้ให้กันโอ้ตะลิงปิงอีกแล้วนี่ตะลิงปิงแกปลูกไว้เยอะนะนี่ 5-6 ต้นนะมั้งโอ้นะครับนี่รั้วมะขามอยู่ตรงนี้ แววนี่รั้วมะขามนะครับก็สวยนะครับเนี่ย เอาละนะครับ แค่นี้แหละนะครับเดี๋ยวจะเป็นลมก่อนตาลาย ผมลืมบอกพี่น้องอย่างหนึ่งนะครับก็คือมะขามเนี่ย ถ้าใครที่ท้องผูกนะครับคือผมกินประจำ คือเอามะขามเปรี้ยวนี่แหละ นะครับกินกับเกลือรับรองว่าโอ้โห ใครที่ท้องผูกคือถ่ายยากอะไรประมาณนี้นะครับดีมากนะครับ หรือว่ามะขามที่เขาขายตามปั๊มน้ำมันจี๊ดจ๊าดอะไรต่างๆซื้อนะครับถ้าใครที่ท้องผูกนะครับ มันเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์มากๆนะครับ เอาละ สมควรแก่เวลานะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งท้ายด้วยภาพของ ดอกไม้ให้พี่น้องสบายตาสบายใจนะครับผมถ่ายที่สุริยาแลนด์นะครับ อันนี้เดี๋ยวนี้ปักหลักอยู่ที่สุริยาแลนด์นะครับ มีดอกไม้ให้พี่น้องได้สบายใจกัน เกือบทุกคลิปทีนี้นะครับ เดี๋ยวมีคลิปต่อไปนะครับที่เกี่ยวกับไม้ประดับต่างๆนะครับเดี๋ยวผมมาเล่าพี่น้องฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอให้พี่น้องทุกท่านมีความสุข กับการดำเนินชีวิตกับการปลูกรั้วต้นมะขามนะครับในวันที่ โควิดซากำลังจะซานะครับมีกิจกรรมพี่น้องก็ปลูกกันเองก็ได้ภายในครอบครัวนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับแล้วพบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ
หากชีวิตรักใครคนหนึ่ง จะได้มีคนที่เข้าใจ คนข้างกายยังไม่เข้าใจ